สำนักถังเลิศภพจบแดนตอน129ตอน5เขาอยู่ในถ้ำเล็กๆที่มีขนาดเพียง10ตารางเมตรสูงราวเมตรครึ่งจนเขาต้องก้มตัวลงเล็กน้อยภายในถ้ำนั้นมีเสาน้ำแข็งประหลาดมากกว่า10ต้นที่สานเกี่ยวกันอยู่เสาน้ำแข็งเหล่านั้นมีทั้งขนาดเล็กและใหญ่ทุกต้นเป็นสีขาวบริสุทธิ์และแฝงพลังบางอย่างเอาไว้แม้จะมีแสงสีเขียวอมฟ้าจากจักรพรรดินีน้ำแข็งส่องลงมาภายในเสาน้ำแข็งนั้นกลับคล้ายมีของเหลวไหลเวียนอยู่ภายในอย่างลึกลับไอเย็นที่แผ่ออกมาจากพวกมันนั้นเย็นเยือกเสียจนทำให้จิตวิญญาณสั่นสะท้าน อุณหภูมิที่นี่แตกต่างจากภายในคริสตัลน้ำแข็งศักดิ์สิทธิ์โดยสิ้นเชิงเพราะที่นี่ไม่เพียงหนาวจนไม่อาจทนทานได้แม้แต่อากาศก็ข้นเหนียวและหนักอึ้งราวกับจะจับต้องได้ธาตุน้ำแข็งที่นี่หนาแน่นจนแม้แต่ฮัววีเฮายังไม่สามารถดูดซับเข้าไปได้เลย มีเพียงสิ่งมีชีวิตในระดับสุดยอดน้ำแข็งเท่านั้นเช่นจักรพรรดินีน้ำแข็ง จักรพรรดินีหิมะแมลงตัวดาว หรือวิญญาณบริสุทธิ์อื่นๆที่ร่างเดิมของพวกมันถูกสร้างขึ้นจากพลัง ultimate น้ำแข็งเท่านั้นจึงจะสามารถทนอยู่ในสภาพแวดล้อมสุดขั้วเช่นนี้ได้โดยไม่สูญเสียความสามารถของตนเพราะนั่นไม่ใช่แค่เรื่องของพลังจิตวิญญาณแต่มันคือเนื้อแท้ของการมีอยู่เรามาถึงแล้วที่นี่คือแก่นแท้น้ำแข็งลึกลับจักรพรรดินีน้ำแข็งกล่าวด้วยเสียงที่เศร้าสร้อยแววตาเต็มไปด้วยความทรงจำและความโศกเศร้าที่เกินจะเอ่ยเป็นคำ คำว่าแก่นน้ำแข็งลึกลับทำให้จิตวิญญาณของฮัววีเฮาตื่นตัวขึ้นอีกครั้งแม้ว่าเขาจะไม่สามารถขยับร่างกายได้เลยแม้แต่นิดเพราะร่างของเขาถูกแช่แข็งอย่างสมบูรณ์แต่ด้วยแกนวิญญาณที่หมุนวนอย่างไม่หยุดนิ่งภายในร่างกายจิตวิญญาณของเขายังคงตื่นอยู่รับรู้ทุกคำพูดของจักรพรรดินีน้ำแข็งได้อย่างชัดเจนไม่ต้องกังวลไปหรอกอยู่ห่าวจักรพรรดินีน้ำแข็งกล่าวคุณยังไม่ชินกับความหนาวเย็นระดับนี้พื้นที่ที่นี่เล็กเกินไปและมีแก่นน้ำแข็งซ้อนทับกันอยู่หลายชั้น นั่นคือเหตุผลที่ทำให้อุณหภูมิต่ำอย่างน่ากลัวต่ำจนเหลือเพียง5องศาเหนือศูนย์สมบูรณ์น้ำเสียงของนางจริงจังแต่สงบนิ่ง5องศาเหนือศูนย์สมบูรณ์ฮัววีเฮาพึมพำในใจความคิดมากมายหมุนวนในสมองขณะที่เขาเอ่ยถามอย่างแผ่วเบาหมายความว่า ultimate ice ของเราไม่ได้เป็นศูนย์สมบูรณ์จริงๆงั้นเหรอจักรพรรดินีน้ำแข็งส่ายศีรษะเบาๆแน่นอนว่าไม่ใช่นางตอบเสียงเรียบ ultimate ice ของพวกเรานะแม้จะแข็งแกร่งแต่มันก็ยังไม่ถึงระดับที่แท้จริงของน้ำแข็งอุณหภูมิที่ต่ำที่สุดที่เราคิดว่าเป็นจุดอันตรายคือราวๆ-150 องศาเซลเซียสซึ่งในแง่ของพลังวิญญาณถือว่าใกล้เคียงกับ ultimate ice แต่นั่นยังห่างไกลจากศูนย์สมบูรณ์มากนักแต่ที่นี่นางทอดสายตาไปรอบๆถ้ำเล็กนั้นอย่างเคร่งขรึมที่นี่แตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิงเพราะสถานที่แห่งนี้มีอุณหภูมิที่ใกล้เคียงกับศูนย์สมบูรณ์อย่างแท้จริงและถึงแม้มันจะไม่ใช่ศูนย์สมบูรณ์จริงๆแต่ก็เป็นจุดที่ไม่มีสิ่งใดในโลกธรรมดาจะอยู่รอดได้เลย แก่นแท้น้ำแข็งลึกลับเหล่านี้บางทีอาจไม่มากเท่ากับสถานที่ที่หนอนน้ำแข็งฝันนภาค้นพบโดยบังเอิญในอดีตแต่พื้นที่แห่งนี้มีขนาดเล็กและถูกปิดตายจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงความเย็นจึงสะสมอยู่ที่นี่มาอย่างยาวนานและไม่สามารถระบายออกไปได้เลย อย่าเพิ่งทำอะไรทั้งนั้นอยู่ที่นี่เงียบๆปล่อยให้ร่างกายของคุณค่อยๆปรับตัวกับมันแล้วคุณจะได้รับบางสิ่งที่ไม่มีใครได้มาก่อนเอาล่ะฮัวอวีเฮ่าไม่ได้พูดอะไรอีกเขารู้ว่าจักรพรรดินีน้ำแข็งพูดถูกและเข้าใจดีว่านี่คือโอกาสที่ไม่มีทางเกิดขึ้นได้อีกเป็นครั้งที่สองในชีวิตเขาจึงรวบรวมสมาธิทั้งหมดเข้าสู่จิตใจปล่อยร่างกายให้อยู่ภายใต้การแช่แข็งอันแสนทรมานนั้นและเริ่มสัมผัสกับทุกสิ่งรอบตัวอย่างเงียบงันแม้จะถูกแช่แข็งแต่ก็ยังมีชั้นน้ำแข็งสีฟ้าเข้มเคลือบร่างของเขาอยู่ราวกับเป็นเกราะป้องกันตามธรรมชาติเพราะภายในตัวเขานั้นมีพลังของ ultimate ice อยู่จึงไม่อาจถูกความหนาวเย็นสังหารได้อย่างง่ายดายแต่ปัญหาคือเขายังไม่รู้เลยว่าจะจัดการกับอุณหภูมิระดับนี้อย่างไรดี ในขณะเดียวกันแสงสีฟ้าอ่อนพลันวาบขึ้นจากร่างของฮัววีเฮาพร้อมกับการปรากฏตัวของหนอนน้ำแข็งราตรีสวรรค์แม้จะไม่มี ultimate Ice เหมือนเขาแต่หนอนน้ำแข็งตนนี้คือผู้มีประสบการณ์ยาวนานที่สุดในบรรดาวิญญาณแห่งน้ำแข็ง คุณมีแผนจะทำอะไรต่อไปหนอนน้ำแข็งฝันนภาถามขึ้นสายตาของมันจ้องไปยังจักรพรรดินีน้ำแข็งอย่างลึกซึ้งจิตสำนึกของพวกเขานั้นสมบูรณ์ที่สุดในหมู่วิญญาณทั้งสี่ของฮัววีเฮาแม้แต่หงดาราซึ่งเป็นวิญญาณประเภทพืชที่บ่มเพาะมานานนับแสนปีก็ยังมีสติปัญญาที่ด้อยกว่าส่วนจักรพรรดินีหิมะความทรงจำของนางถูกผนึกไว้หลังจากที่กลายเป็นวิญญาณของฮัววีเฮาจึงไม่สามารถช่วยในการตัดสินใจใดๆได้เลย จักรพรรดินีน้ำแข็งลดเสียงลงน้ำเสียงแฝงด้วยความแน่วแน่และความหวังเลือนลางเราไม่มีร่างกายนางกล่าวแต่แก่นแท้น้ำแข็งลึกแปรผันนี้มันเป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดของธาตุน้ำแข็งในโลกนี้หากเราใช้มันเป็นวัตถุดิบร่วมกับพลังงานต้นกำเนิดของเรา เราอาจจะสามารถสร้างร่างใหม่ขึ้นมาได้แม้มันจะเป็นร่างพลังงานไม่ใช่ร่างเนื้อหนังนางพูดต่อด้วยความจริงจังแต่หากการหลอมรวมสำเร็จเราจะสามารถแยกตัวออกจากยูฮาวได้ชั่วคราวและยังสามารถดำรงอยู่ได้ด้วยตัวเองอีกทั้งหากวันหนึ่งเกิดอะไรขึ้นกับยูฮาวพวกเราก็จะไม่สูญสลายไปพร้อมเขานางหยุดพูดแล้วหันไปมองฮัววีเฮาเงียบๆขณะที่เขาส่งกระแสจิตถามกลับอย่างเรียบง่ายแต่หนักแน่นแล้วเราทำอะไรได้บ้างจักรพรรดินีน้ำแข็งสูดลมหายใจลึกสายตาของนางเปล่งประกายแรงปรารถนาอันแน่วแน่ เราสามารถทิ้งเจ้าไปได้นางกล่าวตรงไปตรงมาและหาภาชนะอื่นที่จะช่วยให้เราบรรลุถึงนิรันดร์ภาพได้ด้วยแก่นแท้น้ำแข็งลึกลับนี้ต้นกำเนิดจิตวิญญาณของเราจะสามารถครอบครองภาชนะที่ไม่เสื่อมสลายได้อย่างง่ายดาย ฮัววีเฮาพูดกลับทันทีเยี่ยมมากถ้าทำได้รีบดูดซับมันเลยแต่ในขณะเดียวกันหนอนน้ำแข็งฝันพาสายตาของเขากลับลึกลงเต็มไปด้วยความลังเลและกังวลนั่นไม่ดีเขากล่าวอย่างหนักแน่นจักรพรรดินีน้ำแข็งจ้องเขาอย่างเย็นชามีอะไรที่ไม่ดีหนอนน้ำแข็งฝันนภาขมวดคิ้วแววตาเจือด้วยความผิดหวังปนเศร้าข้าเข้าใจความรู้สึกของเจ้าแต่พวกเราเลือกที่จะติดตามยูห่าวมาตั้งแต่แรกไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองเรามอบทั้งหัวใจและจิตวิญญาณให้กับเขาแล้วเจ้าลืมไปแล้วหรือว่าเราทุกคนผ่านความเป็นความตายมาด้วยกันกี่ครั้ง จักรพรรดินีน้ำแข็งนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเสียงเบาแต่แน่นข้าเพียงต้องการใช้แก่นน้ำแข็งนี้เพื่อเสริมความมั่นคงให้กับต้นกำเนิดของข้าเท่านั้นเพื่อที่วันหนึ่งข้าจะไม่ต้องพึ่งพาใครอีกมันผิดตรงไหนหนอนน้ำแข็งฝันนภาส่ายหน้าไม่มันไม่ใช่แค่นั้นเจ้าอยากใช้แก่นแท้น้ำแข็งลึกลับประจักษ์แจ้งนี้เพื่อสร้างร่างกายใหม่ให้ตัวเองใช่ไหมเขารีตาลงและพูดช้าๆอย่างเจาะจงข้าบอกเจ้าได้สองอย่างอย่างแรกเจ้าทำไม่ได้หรอกต่อให้แก่นแท้น้ำแข็งนี้จะบริสุทธิ์และล้ำค่ามากแค่ไหนแต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะสร้างร่างกายทางกายภาพที่แท้จริงขึ้นมาใหม่ได้เจ้าจะสร้างร่างกายขึ้นมาใหม่โดยไม่อิงกับอะไรรองรับเลยได้อย่างไรเขาพูดพลางเหลือบมองฮัววีเฮาแล้วกล่าวต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แม้ว่าคุณจะทำอย่างนั้นได้คุณก็จะไม่ได้อยู่กับพวกเราอีกต่อไปข้าเข้าใจดีว่าคุณรู้สึกยังไงเมื่อเห็นแก่นแท้น้ำแข็งลึกลับประจักษ์แจ้งอยู่ตรงหน้าแต่มันไม่ใช่หนทางของเราคุณไม่เห็นหรือว่าอยู่ห่าวมีความหวังมากแค่ไหนถ้าเรามีความหวังอยู่แล้วทำไมต้องเสี่ยง จักรพรรดินีน้ำแข็งตอบกลับด้วยเสียงที่ราบเรียบไร้ความรู้สึกข้าไม่ได้คิดจะทำร้ายเขาข้าแค่หุบปากหนอนน้ำแข็งฝันนภาพูดเสียงกร้าวข้ารู้ว่าคุณไม่คิดจะทำร้ายเขาแต่ทำไมคุณไม่บอกเขาตั้งแต่แรกว่าเขาต้องแบกรับความกดดันมหาศาลแค่ไหนในการมาที่นี่คุณไม่อยากให้เขาหยุดคุณใช่ไหมคุณตั้งใจจะเดินหน้าโดยที่ไม่บอกอะไรเขาเลยการดูดซับแก่นแท้น้ำแข็งลึกลับเพื่อเสริมพลังต้นกำเนิดไม่ใช่เรื่องผิดแต่ข้าเกรงว่าความคิดของคุณจะเริ่มสั่นคลอนอย่าเดินผิดทาง จักรพรรดินีน้ำแข็งเงียบงันถึงแม้นางไม่อยากยอมรับแต่นางรู้ดีว่าหนอนน้ำแข็งฝันนภากำลังพูดความจริงแก่นแท้น้ำแข็งที่บริสุทธิ์และลึกล้ำเบื้องหน้าได้ปลุกความปรารถนาในหัวใจของนางทำให้ใจที่เคยสงบนิ่งรู้สึกราวกับมองเห็นเส้นทางใหม่ความหวังที่ไม่เคยมีมาก่อนมันยั่วยวนจนแทบห้ามใจไม่ได้ แม้นางจะมีศรัทธาต่อฮัววีเฮาแต่นางก็ยังโหยหาอิสรภาพอยู่ลึกๆพี่ชายฝันนภาฮัววีเฮาตะโกนขึ้นมาอย่างกระทันหันหนอนน้ำแข็งฝันนภาหันกลับมาใบหน้าเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดข้าขอโทษนะฮัววีเฮานางไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นจริงๆแก่นแท้น้ำแข็งลึกลับนี้ดึงดูดวิญญาณธาตุน้ำแข็งรุนแรงเกินกว่าจะต้านได้ข้ารู้ฮัววีเฮากล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มแน่นข้าเข้าใจดีถึงคุณค่าของคำว่าอิสรภาพพี่ชายเทียนเหมินที่ข้าเรียกพี่ก็เพราะข้าอยากถามข้าสามารถช่วยพี่สร้างร่างกายทางกายภาพขึ้นมาใหม่ได้ไหมโดยใช้แก่นแท้น้ำแข็งลึกลับนี้เป็นวัตถุดิบหลักถ้ามันทำได้ข้ายินดีที่จะช่วยพี่เต็มที่ไม่ว่าแม้ต้องใช้แก่นแท้นี้ทั้งหมดข้าก็ไม่ลังเลเลย หนอนน้ำแข็งฝันนภาขมวดคิ้วเจ้าหมายความว่ายังไงฮัววีเฮากล่าวต่อด้วยรอยยิ้มอบอุ่นแต่แฝงความหนักแน่นพี่สาวเทียนเหมินจักรพรรดินีน้ำแข็งข้ารู้ว่าพวกคุณคาดหวังในตัวข้าสูงมากความคาดหวังนี้เป็นภาระที่หนักหนาสาหัสสำหรับข้ามาตลอดแต่ถ้าพวกคุณสามารถมีร่างกายของตนเองได้อีกครั้งภาระนี้จะคลายลงไปเองข้าจะสามารถเดินในเส้นทางของตัวเองได้ด้วยใจที่เบาบางและมั่นคงยิ่งขึ้นพวกคุณไม่จำเป็นต้องกังวลจิตวิญญาณของข้าเติบโตขึ้นแล้วแม้จักรพรรดินีน้ำแข็งจะต้องจากข้าไปแม้ข้าจะสูญเสียวิญญาณยุทธดวงที่สองมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะข้าเข้าใจถึงคุณค่าของคำว่าเสรีภาพถ้านี่คือทางรอดของพวกคุณพี่ชายเทียนเหมินช่วยพวกเราด้วยเถอะหนอนน้ำแข็งฝันนภาชะงักไปครู่หนึ่งคิ้วที่เคยขมวดแน่นค่อยๆคลายออกสีหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นความประหลาดใจลึกซึ้งเขารับรู้ได้ถึงความจริงใจทุกถ้อยคำของฮัววีเฮาไม่มีแม้แต่เงาของการประชดประชันหรือเสียดสีเขารู้ว่านี่คือความรู้สึกจากใจจริงของเด็กหนุ่มที่พวกเขาเลือกจะฝากชีวิตไว้ตั้งแต่ต้นจักรพรรดินีน้ำแข็งจ้องมองฮัววีเฮาด้วยแววตาว่างเปล่าคล้ายกับว่าหลอนหลงทางอยู่ในความรู้สึกบางอย่าง ไม่ใช่แค่ความลังเลแต่เหมือนกำลังจะยอมรับสิ่งที่ยากเกินจะยอมรับได้ ฮัววีเฮาถอนหายใจเบาๆแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นข้ามีความปรารถนาสามประการเสมอความปรารถนาแรกของข้าคือการแก้แค้นให้แม่ของข้าและเพื่อทุกคนที่ทำร้ายเธอนี่คือหน้าที่ของข้าในฐานะลูกชายความปรารถนาที่สองคือการหาตงเอ๋ยอีกครั้งเพื่อที่พวกเราจะได้อยู่ด้วยกัน นั่นคือความสุขของข้าเอง และความปรารถนาที่สามของข้าคือการช่วยให้พวกคุณใช้ชีวิตกันต่อไปและมีชีวิตที่ดีขึ้นพวกคุณคือเหตุผลที่ข้าประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ข้ามีสำหรับข้าพวกคุณเป็นทั้งอาจารย์และเพื่อนเมื่อความปรารถนาทั้งสามนี้สมบูรณ์หน้าที่เดียวที่เหลือของข้าคือการต่อสู้เพื่อเชิกและสำนักถังข้าหวังว่าความปรารถนาทั้งสามของตัวเองจะเป็นจริงดังนั้นพี่ชายฝันนภาทุกคนสามารถจากไปได้แล้วข้าจะไม่เสียใจอะไรอีกข้าแค่หวังว่าหลังจากนั้นพวกเราจะยังเป็นเพื่อนกันต่อไปเสียงของหนอนน้ำแข็งฝันนภาอ่อนลงเล็กน้อยแววตาเต็มไปด้วยความรู้สึกซับซ้อนแต่คุณรู้ใช่ไหมถ้าพวกเราปล่อยคุณไปบางทีสิ่งที่พวกเราประสานรวมกับคุณอาจจะยังอยู่ในร่างของคุณแต่จักรพรรดินีน้ำแข็งจักรพรรดินีหินและข้าจะนำทักษะวิญญาณทั้งหมดที่เรามอบให้คุณกลับไปด้วยแม้แต่กระดูกวิญญาณที่จักรพรรดินีน้ำแข็งมอบให้คุณก็จะหายไปวิญญาณยุทธดวงที่สองของคุณอาจพังทลายและทักษะวิญญาณดวงที่สี่ของวิญญาณนั้นก็จะหายไปพร้อมกับข้าแม้ว่าคุณจะเป็นปราชญ์วิญญาณแต่พลังของคุณจะลดลงอย่างมาก ฮั่วอวีเฮ่าหัวเราะเบาๆน้ำเสียงมั่นคงและหนักแน่นแม้ในยามที่สิ่งสำคัญกำลังจะจากไปข้าได้คิดเรื่องนั้นทั้งหมดแล้วแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาเพราะข้าไม่กังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยตราบใดที่ข้าสามารถเติมเต็มความปรารถนาทั้งสามได้พี่สาวฝันเหินคุณไม่ต้องเป็นห่วงข้าข้าไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วด้วยความช่วยเหลือของคุณอย่างน้อยที่สุดข้าก็ยังเป็นจิตวิญญาณปราชญ์อยู่นอกจากนี้ข้ายังมีแกนวิญญาณแล้วข้าเชื่อว่าข้าจะสามารถฟื้นคืนความแข็งแกร่งได้แม้ข้าจะมีแค่ดวงตาแห่งวิญญาณแต่ข้าก็ยังทรงพลังมากพอไม่ต้องกังวลไปหนอนน้ำแข็งฝันนภาถอนหายใจเบาๆแล้ว หันไปมองจักรพรรดินีน้ำแข็งแววตาเธอเต็มไปด้วยคำถามแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมคุณได้ยินเขาไหม จักรพรรดินีน้ำแข็งพยักหน้าอย่างเงียบๆก่อนที่หนอนน้ำแข็งฝันนภาจะเอ่ยด้วยเสียงเรียบๆแล้วคุณตัดสินใจอย่างไร จักรพรรดินีน้ำแข็งไม่ได้ตอบคำถามโดยตรงเธอกลับหันไปถามหนอนน้ำแข็งแทนถ้าข้าเลือกที่จะจากไปแล้วคุณล่ะคุณจะไปด้วยไหม หนอนน้ำแข็งฝันนภาส่ายหัวทันทีอย่างไม่ลังเลแม้แต่น้อย ไม่ข้าไม่ไปจักรพรรดินีน้ำแข็งขมวดคิ้วแน่นแต่คุณเคยบอกว่าคุณชอบข้าแล้วทำไมถึงไม่เต็มใจที่จะอยู่กับข้า หนอนน้ำแข็งฝันนภาตอบอย่างชัดเจนและแน่วแน่ใช่ข้าชอบคุณไม่สิข้าควรบอกว่าข้ารักคุณมากกว่าคุณคือส่วนสำคัญที่สุดในชีวิตของข้าแต่อยู่เฮาก็เหมือนกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า